มาแล้วจ้าพี่น้องสวัสดีนะครับครัวลุงเด่น Family จ้าสวัสดีจ้าผู้จัดการส่วนตัว
ค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราเดินทาง EP เราเดินทางมาถึงตลาดไทนะครับโอ้มาไกลปกติเข้ามาตลาดไทเข้ามาวันเดียวแล้วนี่ขับมา2 วันเต็มๆเลยครับพี่น้อง เราไม่รีบกว่าจะมาถึง ก็เลยจะใกล้จะถึงบ้านพ่อแล้วเดี๋ยวจะแวะซื้อกับข้าวกับปลาไปกินบ้านพ่อต่อสักนิดนึงนะแล้วก็อยากมาเดินด้วยตลาดเนี่ย
ค่ะ
ของเยอะ ของเยอะดีเธอปะ
มีหลายโซนนะ มีโซนผัก มีอาหารทะเล มีผลไม้มีโอ้
ครับ
ต้นไม้
เดี๋ยวใครอยากเห็นบรรยากาศเขาเรียกว่าอะไรมันมีร้านเด็ดที่มีคนมารีวิวในตลาดไทเนี่ยเยอะมากนะ เราจะมาเที่ยวกัน โอ้ ปกติไม่เคยมาตอนเย็นๆแบบนี้วันนี้
ย้อนแสงหรือเปล่า
กี่โมงแล้วเนี่ยเกือบ5 โมงแล้วเนาะ
ค่ะ
เริ่ม
4 โมงกว่า
คือวันนี้บอกเลยเราสองคนไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันนะ เรากินข้าวตอนประมาณสัก10 โมงแล้วก็บอกจะไปรีวิวร้านนั้นอะแต่ว่าไปถึงแล้วมีบางอย่าง ก็เลยไป ปีก่อนนู้นล่าสุดกี่ปีแล้วเธอที่เราไม่ได้มา
น่าจะ2-3 ปีแล้วไหม มันมีปลาทูเจ้าหนึ่งตัวใหญ่มากเลยนะ
ทูแม่กอง อันนี้ดูแบบออเดิร์ฟเล่นๆก่อนนะครับที่แกง ตลาดไทนี่บอกไปก่อน มันมีหลายโซนเนาะถ้าเพื่อนๆมาเดินนะเขาบอกเลยว่าวันหนึ่งอะไม่ทั่ว
ค่ะ
อันนี้แค่โซน น้อยๆ โอ้สมัยนี้ปะ แมวโยอ่ะเขามีแกะปลาทูให้ด้วย
มีปลาทูที่เขาแกะเอานี่ไปทำแบบเขาเรียกว่าอะไรแกงไตปลานี่ไม่ต้องไอ้นี่เลยนะพอดีเลย
ขอให้แมวบ้างนี่
ให้แมวเหรอ35
โอ้ติดราคา50ขาย35 บาทครับ นี่180
โอ้โห
120 บาทเลยตัวใหญ่เลย <laughs> เอาไว้
น่าสนนะไปกินอะไรดีทำเมี่ยงปลาให้พ่อกินไหม
เดี๋ยว
อ่ะเดินดูก่อนนะแป๊บนึง
นะ ราคาจะราคาหนีไม่ออกเลย จ้ะ ราคาแบบหนีไม่ออกเลย <laughs> ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ไปดูทางนี้ไปดูเนื้อดีกว่าไปดูทางนี้หน่อย ราคาแบบตรงใจหนีไม่ออกครับไปด้วย
ติดป้าย 180ขาย 100
แล้วมันก็ 120ตัว60 บาทบ้านเราไม่ได้นะ60 บาทตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะน่าจะ80 90
ค่ะ บ้านเราประมาณ80 บาท
อ่ะสองตัวก็น่าจะ150 160ครับ
โอ้หอม
มาเดินดูหน่อย
หอมเครื่องแกง มาที่นี่หอมเครื่องแกง
นี่ ทั้งเครื่องแกงทั้งก๋วยเตี๋ยวมันมีครบหมด อาหารทะเล ก่อนจะเข้าบ้านพ่อทุกครั้งผมจะมาแวะตลาดนี่แหละ ก็คือหมูเห็ดเป็ดไก่ ปลาเนื้อหมู โอ้ฝั่งนี้ไหมพี่น้องปลาแบบสดๆมาจากทะเลเลยนะ มาดูเนื้อก่อนดีกว่า
นี่โซนไก่นะ
ไก่ ขับรถมา2 วันเนี่ยดูคลิปเขารีวิวหลายอย่างนะดูได้อาชีพกลับบ้านไปหลายอย่างเลยนะเธอ ไก่ทอดชิ้นละ10 บาทก็ดูมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเจอ โอ้โห เธอ นี่ สายเนื้อของแท้ครับพี่น้อง
เสือร้องไห้
เนื้อเป็นเนื้อโคขุนนะเดี๋ยวเนี่ยเอาไปทำแบบเสือร้องไห้นี่ ทำเนื้อย่างทำลาบได้ทำก้อยได้ครับพี่น้อง โอ้โห แล้วไม่ได้แพงด้วยนะ น้องวัวกิโล240เดี๋ยวพี่จะเอาน้องไปกินกับพ่อดีวะ
ลาบเนื้อเหรอ
ขาวัวดีวัว นี่
แกงอ่อม
เนื้อย่าง
อู้ตัวอย่างเงี้ยน่ากินอ่ะ
ฮะ
ปากน้ำอ่ะเอาไปต้มเนาะ
ปากน้ำ นานไปเอาแบบจะกินตอนเย็นนี่แล้วอ่ะ ก็ดูนี่
หาง
หางวัวครับใครเปิดร้านซุปหางวัว ก็คือสำหรับร้านค้าไปขายด้วยเนาะเราจะซื้อไปกินเองก็ได้
ค่ะ
ดูเอ็นแก้วเธอ
โอ้
เนี่ยที่เขาไปตุ๋นทำเอ็นแก้วกันอ่ะ
นี่นะไปทำพวกต้มต้มอะไรนะ
ต้มเอ็นแก้วที่เราไปกินมันก่อนอ่ะตัวนี้แหละที่เขาไปต้มกัน
เอ็นหม้อไฟอ่ะ ใช่
นี่ดู เสือร้องไห้ติดเนี่ย
อะไรจะสวยขนาดนี้น่ะ
เนื้อใสมาก ร้านนี้เรามาซื้อ โล200เนื้อถูกนะกิโล200ครับ เนื้อเส้นนี่โล220เป็นเสือร้องไห้ครับ มันดูจนเพลินหูเพลินตา เครื่องในวัวกิโล100เองเธอ
อืม
เอาไปทำต้มแซ่บพวก
ค่ะดูก่อนนะคะ
โอ้ จากกิโล100เดียวเธอ
ค่ะ
เครื่องใน ส่วนเนื้อ เอาอะไรเอาพี่เดินจนลายตาเลยอ่ะ ของมันเยอะมากเลยแล้วดูโซนหมูข้างหลังก่อนเธอดูโซนหมูหลังพี่เป็นยังไง อลังมาก ให้เธอตัดสินใจเดินรอบหนึ่งไหมแล้วให้คิดว่าจะกินอะไร ลองเดินดู นะครับ หมูสามชั้นสันคอหมู ไก่เนื้อ ก็คือเชียร์ขายกันอย่างนี้เลย ม้ามก็50 บาท นี่50 บาท
เราเอาเสือร้องไห้ไปก้อยกินกับพ่อไหม เอาอะไรจ๊ะ ไปย่างอ่ะเธอ
ดูก่อนนะ มิงกะลาบาสาวก็สาวพม่านั้นเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย หมูสามชั้นลิ้นก็มีม้ามก็มี
มาเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวดูรอบหนึ่ง พี่กำลังไปเหล่สาวพม่าอยู่ ไส้หมูอุ้ยไส้ย่างกิโล40 บาทอย่างเงี้ยเธอเนี่ย ไส้ย่างครับกิโล40 บาท
60 อ่ะ
เอาไปย่างมันก็ได้นะเดี๋ยวเดินดูโอ้โหนี่เครื่องคิดเลขต้องอย่างนี้เลย นี่ใช้แล้วปล่อยแล้วเด้งไปเลย คุณนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อยากเห็นตอนเขาปล่อยว่ามันจะไปยังไง200พอดี สะโพกกิโล125 บาทกิโล115 บาทเองอะไรนะเนื้อแดงกิโล115 บาทเองครับ สดด้วย โอ้ ไม่แพงเลย คอหมูคอเทียม120ครับคอแท้150 บาท นี่คอหมูย่าง
คอแท้150
นะ ไส้อ่อนก็150ถ้าแบบหวานๆหน่อยถ้าติดขมหน่อยก็40 บาทนะ อันนี้150 บาทหวานๆเลยแล้วอันนี้ขมๆหน่อยๆคนไม่ก็
อื ม
ทำน้ำจิ้มเพี้ยไปมันก็เหมือนกันละ นี่สันคอเธอสันคอย่าง เธอกินอะไรเธอจะกินก้อยเนื้อหรือจะกินคอหมูย่าง หรือกินซี่โครง
พ่อชอบกินอะไรอยากให้พ่อได้กินอ่ะ พ่อชอบกินอะไรเป็นเนื้อหรือว่าเป็น
แกก็กินข้าวหน่อยเดียวแต่ว่าพ่อน่าจะกินของกินที่ส่งมาจากบ้านมากกว่าแหละเป็นแบบผักเป็นอะไร
อ๋อ อาหาร
หน่อไม้ต้มอะไรอย่างเงี้ยพ่อคงจะอยากกินอย่างนั้นนะพ่ออาหารพวกนี้แกกินบ่อย
หรือว่าเราเอา <laughs> มาดูนะ
อะไร
เราซื้อปลาไปย่างแล้วทำน้ำพริกให้แกกินไหม อืม
มาจากเชียงรายเนี่ยนะ
อ๋อเนี่ยปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่ย่างแล้วก็ทำน้ำพริกแล้วก็กินปลาย่าง
พี่ว่า
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าจะอย่างนั้นนะ
ไม่น่าใจอีกเหรอ
ไม่น่าจะ ดูปลากระพงก่อน กระพงตัวโตๆครับพี่น้อง
เออแต่ว่าวันนั้นเห็นพ่อกินอันนี้นะอาหารทะเลนะเธอ
ปลากระเบนนะเธอ ปลาเก๋าอ่ะ
พ่อชอบกินปลาหมึกนะวันนั้นเห็นพ่อ
หมึกเหรอ หมึกใช่ไหม
อืม
เออหมึกก็ได้ได้ซื้อหมึกไปเดี๋ยวดูก่อน
ซื้อหมึกไปไหม
ทะเลครับ กระพงแดง ปลาทูสดเอาไปกินร้านอาหารเขาขาย ตัวเท่าไหร่
หมึกเนี่ยก็สวยแต่หมึกไปเดินดูกันนะดูมันก็สวย
ปลา
กินหมึก
หนวดหมึก
โอ้ยนี่180 บาทเอง
ไม่แคลงนะ ก็ถือว่าได้ของสดครับพี่น้อง เขียวๆเลย
อุ้ย
303
เอาไปย่างไหม เอากุ้งไปย่างเผาไหม
สุดยัง
หัวมันไปมาก
มีหมึกมีประมาณนี้พี่น้องแต่ว่ามีหลายโซนนะโซนนั้นก็โซนผัก
จ้ะ
โซนเนื้อเอาหมูหรือเอาเนื้อหรือเอาซีฟู้ด
เอาซีฟู้ดดีกว่าเห็นพ่อชอบ
กุ้งแก้วแก่แล้ว ถุงละ100อะเธอ เอาอะไรนะเธอเอาอะไรนะ
หรือว่าอาหารทะเลไปไหม วันนั้นเห็นแกกินอ่ะน่าอร่อยอ่ะเห็นแกกินอ่ะกิน
เออ เอากุ้งไปเผาก็ได้เนี่ย
อืม อะไรจ้าได้นะคะ
ครับ
จ้า
ตัวไหนดี
เอาปลาหมึกแกชอบกินปลาหมึก
โอ้ หมึกก็หมึกไปเราก็ชอบกินได้แหละ อ๋อว่ามันกินปลาอยู่ <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ปลาจระเม็ดอันนี้ปลากดทะเลครับ ปลาเก๋าหัวปลาเก๋าเหรอครับนะนั่นหัวหรือตัวครับ โอ้หัวโลเท่าไหร่ครับนี่ ถ้าเปิดร้านอาหารเจออย่างเงี้ยเข้าไปพี่น้องเนี่ยตัวใหญ่เลย ต้มยำนี่
เป็นไง
สุดติ่งแล้วเธอ
หวยเก่าเหรอ
เอาอะไร
อย่างนี้อร่อยน่าอร่อยไหมหรือว่าหมึกยังไงน่าจะอร่อย
หมึกกระดอง หมึกกระดองหมึกกล้วย มีหมึกติดไข่ไหมหมึกไข่นะมันจะอร่อยนะ หมึกกระดอง จ้ะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูอุ้ยนี่ปูเธอที่เขาไปทำข้าวผัดปูอะไรกันเนี่ยเขาก็จะซื้อพวกนี้ไปทำไหม ข้าวผัดปูนี่ของแท้ๆเลย เราไม่ได้มีเชฟกระทะมานะโรงเรียนจะจัดทำข้าวผัดปูหน่อย ไซส์นี่สวยนะเธอเอานี่ไหม
อุ้ยกุ้งเจ้านี้ทำไมใสเองเลย
เอาที่เจ๊เขาเรียกเนี่ยซื้อกับเจ๊เขาเนี่ย
เนี่ย
เอาหมึกเจ้านี้ไหม
นี่เหรอ
นี่แหละ
อันนี้หมึกไข่เหรอ
ไม่ไข่ กิโล270อ่ะเลือกเลยเธอ มือเลยนะ
มือเลยได้ว่ะ
อ๋อใส่ถุงมือเอาอ่ะ เออ หมึกหอมไม่น่าจะอร่อยกว่าเธอย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ เนาะ น่าจะ
ค่ะ
อร่อยกว่า จริงๆวันนี้พ่ออยากจะกินกับข้าวแบบที่ส่งมาจากเชียงรายมากกว่าแหละเราก็ซื้อไปเผื่อเรากับพ่อแหละ
ค่ะ
แล้วก็เผื่อข้างบ้านนี่หน่อยเพื่อนพ่อก็ สาย ปาร์ตี้กันเยอะอยู่แต่พ่อไม่ดื่มนะหลังๆมานี่ อ่ะ ไปมาดู เขาไม่ถึงโลเหรอเอาเปลี่ยนให้มันเป็นโลซะ สองตัวนี้ไม่ถึงโลพี่เรียกว่าตัวละโลนั่นแหละ
ตัวใหญ่นะ
กิโลละ385 บาท ให้น้องเขาเลือกให้เลย เอาที่ไม่ลอกกันแหละ ที่มันลอกมานะ
เกินได้ไหม
ได้ก็แล้วแต่
นี่ไม่ลดขนาด
พอดี400
3
400เท่าไหร่400
118
418 บาทตัวใหญ่กว่าเดิม ก็สรุปจะเอาเนื้อหรือเอาไก่ แต่พี่เบอร์พี่มีไก่บ้านอีก
ถ้าไก่บ้านมีแล้ว
ไก่บ้านก็มีแล้ว
ไปยำไก่ไหมไปหาซื้อหัวปลีไหมยำไก่บ้านไหม
มี เดี๋ยวก็มีนะ
นะ
มีไก่บ้านไอ้หัวปีในตลาดไทยเยอะแยะ สรุปเนื้อไม่เอาเหรอ
ถ้ามีไก่บ้านให้พ่อกินก็
เนื้อแกคงกินบ่อยเนาะเราก็ยิ่งกินบ่อย
เรายิ่งกินบ่อย
เรากินบ่อยมากเนื้อ
แต่ว่าเนื้อมันสวยมากนะเจ้านั้นอ่ะ
กุ้ง
โอ้ถ้าลาบเนื้อนี่สุดยอดเลยอ่ะเจ้านั้นอ่ะ
เนื้อ เอากุ้งไหม
เมื่อกี้หนูเห็นกุ้งเจ้าหนึ่งอ่ะหัวมันแบบเอาไปเผาอ่ะ
ตัวนี้ก็ใหญ่นะพี่เห็นไซส์เนี้ยใหญ่ดี ตัวนี้ก็ใหญ่นะ ไซส์โอเคอยู่นะ โล300เมื่อกี้เขายังไม่ทันใส่น้ำแข็งไงเรามาซื้อตอนเขาใส่น้ำแข็งไปแล้ว ไซส์สวยอยู่ ไซส์เบิ่มอยู่ กุ้ง
เราช่วยเลือกไหมหรือว่ายังไง
ฮะ ไม่เป็นไรกุ้งอันนี้ก็ไปย่างอร่อยกว่ากุ้งก้ามกรามนะเธอว่าไหม
มันได้กินหมดดิ
มันได้กินเยอะ แช่น้ำปลาก็ได้ โอ้แช่น้ำปลาดีกว่าว่ะ
นี่ตัวใหญ่
ไหนนี่เหรอ แม่ค้าแถมเพิ่มน้ำแข็งกันหน่อยนะ กินไก่กินคน แช่น้ำปลาหน่อยเดียว
แช่น้ำปลาใช่ไหม
แต่ตัวใหญ่เงี้ยอร่อยเนาะ ไซส์สวยอยู่ สักโลนึงพอละเอาโลนึงนะ ถ้าไม่น่าจะไม่ถึงมั้ง
ถึงแล้วเหรอ
ไม่ถึงพี่ไม่ใช่เป็นพ่อค้าเนี่ยนะเอาใส่เลย โอ้นี่
เขาเก่งนะชุบชับชุบชับอ่ะ
ขาดอีกเยอะขาดอีกเยอะ
เออ นี่แถมน้ำแข็งให้พร้อม
300
ปูทะเลไข่ก็มีนะคะ
ปูทะเลไข่ โลเท่าไหร่ครับนะ
เป็นตัวตัวละ180
มันอยู่ไหนขอดูก่อนได้ไหม
นี่คือตัวอย่าง
อ๋อ
แล้วก็มีตัวช่วยด้วยตู้เย็นไหนคะดูหน่อยนี่คือตัวโชว์เฉยๆอ๋อ
ตัวกี่ตัว180มันกี่ขีดอ่ะ
ใช้ประมาณนี้แหละ
<laughs> อันนี้โลเท่าไหร่ครับนี่ปูนี่ อันนี้โล1,500อันนี้ครึ่งโลเหรอครับ700เหรอครับ750 บาทเนี่ยเราไปทำแบบไข่ไอปูห่อไข่เจ๊ไฝอ่ะ เจ๊ไฝก็ใช้ตัวเนี้ยเราแต่ว่าขายอันละ2,000แต่เขาไม่ได้ใส่หมดไง ยังไม่รู้อะ
อันนี้ไม่สวย
แต่ว่าขายเป็นกิโลโลเท่าไหร่ ไม่ขายเป็นตัวอ๋อ
180
ไม่เป็นไรเอานี่ก่อน
ตัวละ 180 จ้า
นี่อะไรนะปลาอินทรีดองเหรอครับ
เอาไปทอด
อ๋อปลาอินทรีดองน้ำปลา ทำดีดี
ถุงละ100เอง
ปลาเธอ
ไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
น้ำจิ้มก็เลยไปตามเอา
ไป
ใช่ว่าอยู่กรุงเทพของจะแพงนะพี่ว่าถูกกับบ้านเราดิ คือตลาดนี้เป็นตลาดขายส่งแบบ ปลาทูชอบปลาทูเขาสดมากแล้วก็ตัวใหญ่มากเลย
ค่ะ
สองตัวตัวละ60 บาทแบบ นี่เลยอ่ะ
ทำเมี่ยงปลาทูนะทำอะไรอีกอะ
ผู้จัดการบอกกูอยากให้อยู่ใกล้ๆจะซื้อไปให้แมวกินสักหน่อย
แต่ FC เขาบอกเขาบอกว่าถ้าจะซื้อปลาทูให้ซื้อปลาทูที่เป็นปลาทูสดแล้วมาต้มนะลุงเด่น มันจะดี
ต้มให้แมวเหรอ
ใช่
เราก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นเราต้องเอา งั้นเธอต้องไปดูใน TikTok ที่เขาสร้างอาชีพแบบเขาซื้อปลาทูจากเป็นลังแช่แข็งมานะ
ค่ะ
แล้วเขาก็มือวิธีล้วงเอาคีบดอกล้วงคีบดอกแล้วเอาใส่ถาด แล้วเขาก็ไปนึ่งเอาไปต้มแล้วไปนึ่งอะไรไม่รู้ ถ้าหน้างอคอหักปลาทูแม่กลองไง
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราจะไปบ้านพ่อแล้วพี่น้อง ไปแวะกินข้าวกับพ่อใหญ่มอยก่อนพรุ่งนี้เช้าก็จะเดินทางต่อ ภารกิจยังอยู่ปทุมอีกสักวันสองวันแล้วเราจะเข้าอยุธยา
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปสมุทรสงครามสมุทรสาคร นครปฐมไปไหนไม่รู้เราดูก่อน ไปละกรุงเทพหรือสปป.ลาวเนี่ยเธอ
แล้ว เอ๊ะ
นี่หอดง้อวะทีนี้
น่ารักจังเลยอ่ะเอ้ยไอแดงกับไอ้ขาว
พรุ่งนี้อยู่ตลาดไทยนะน่ารักอย่างนี้
ลุงเด่นก็
อ๋อในกรุงเทพ มีวัวเดินผ่านนี้ได้
เออ
ปกติไปเที่ยวลาวชอบไปถ่ายคลิปวัวครับแพะบ้างวัวบ้าง นี่บ้านเราเลยพี่น้อง
จ้า
ไปใกล้ถึงแล้วเหลืออีก
ใกล้ถึงบ้านพ่อแล้วเนาะ
9 กิโล
จ้า
จ้า
ไป
ไป ถึงแล้วนะ ว้าวโทของฝาก
อ่ะขนลง
กินกันพุ่นอ่ะของฝากนะ
<laughs> แต่ปอต้องรีบกี่ละมันจะแก่หมดละ
แกเยอะของนี่งานมาดูของฝาก ของฝากนักขนาดเลย ไว้ไหนบ้านหลังไหนพ่อ
วางที่โต๊ะนี่เลย อ่า อ้าวเดี๋ยวให้ลุงเด่นยกช่วยป่อไปลุงเด่น
ระวังหัวเนอะ บริกไม่
โอเค
อ่านพอแล้วระวังหัว ห่างไว้ อะไรอีก นี่ข้าวเหนียวเคี่ยวงูจากเชียงราย
อ่า
ข้าวเหนียวเคี่ยวงู โอ้ฮอด จะคาน
หน่อส้ม
มะขามงา นอ นี่เขาเขี้ยวงูแล้วก็มีข้าวหลามด้วย
ข้าวสารอันนั้นเอาลงแล้วกะข้าวสารตีฟากมา
นะ ลงละ มีอีกเดี๋ยว ข้างในนี้มีอีกเยอะ
แล้วโจ้ไปไหนไม่รู้เนาะ
พุทรา ถั่วบะทั่วเมืองคนเมืองนี่เป็นนึ่งก็น้ำพริกน้ำปูเนี่ย
แต่เอาไปตำได้แล้วนะทำน้ำพริกได้แล้ว
นี่บะขามดิบบักนั่นบักนี่ ส้มเขียวหวานจากเชียงรายอันนี้ส้มใส่น้ำผึ้ง
ค่ะ
ส้มใส่น้ำผึ้ง แตงโมก็มีนะ นี่น้ำเต้าน้อย อ่ะไว้ก่อนหมดเนี่ย ส้มเขียวหวาน ที่ไหน
เอาวางเอาวางไว้เออ
ส้มเขียวหวาน อ่ะ ยังไม่หมดพี่เอาได้เอาตู้เย็นพี่ใส่ อ่ะแตงโมอีก
โอ้โห แตงโมนี่ต้องรีบกินละไม่กินนี่มัน
แตงโมจากเชียงราย เน่าแกนหนึ่งละบะเต้า เอาไป
เอาไปแช่เย็นๆ
กินได้เป็นเดือนนี่ ยังไม่หมด
อะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยว
ป้าต้องยกไอ้นั่นออกมา
นี่ ของบดีกี่นกฟางไว้ข้างนี้ก็ อารมณ์คะเลงอารมณ์คะเลงโอ้ตู้เย็นพี่มีอิสระละพี่เอาตู้เย็นใส่ละ
อ่า เอ้ามันไม่ต้องวางระบบไฟเหรอ
ต้องคือมันวางไม่หมดแล้วมันสั่งตัวเดิมไงที่มันเสียไปไง
ใส่ได้เลยเหรอ อ
สั่งตัวเดิมที่มันเสียไปืใส่เลย
ม
นี่
โอ้ที
เสียบปลั๊กก็ใช้ได้แล้ว
นี้เขาจะช็อปใหญ่แล้วทีนี้ เอากล่องโฟมกล่องนั้นให้พ่อด้วย
ยังไม่หมด ยังไม่หมด ไม่ได้ไปตลาดอีกประมาณสักเดือนนึงแหละ มีเครื่องมือให้
ตรงเด่นวางเพศเลยลูก
มีตู้เจ๊
<laughs> วางเพศเลยลูกอ่ะ วางนี่เลย
นี่ก่อน เห็ดลม
เอาใส่ตู้แช่นี่กัน
อืมเอาใส่ตู้แช่เลยมาพี่
ใส่เข้าไป
อ่ะ
เห็ดลม อันนี้พ่อก็ชอบกินอยู่แล้วเนี่ยยังก็
ผักขี้หูด
ผักขี้หุ่นเพ่มีก็บอก
นี่เนาะ
ผักขี้หุ่นไหน มันลิกไหมโอ้ห่อนจีเลยวะ
ห่อน
ไม่ก็มีอ่ะ
ฮะ เอามาเฮ้ยเอามาสองเตี่ยคนเราเจ้าฝากกันมา เอาไปยังไม่หมด ป่าจอมน้ำปู
ค่ะ แต่ว่าดอกอะไรอย่างก็น่าต้องรีบกินเลยกินวันนี้แล้วบอ
ดอกฟักทองโอ้นี่น้ำมันโอ้มันห่อนเนาะ ส้มมันหอมมากนะ นี่ดอกฟักแคปลา นี่มะขามเชื่อม น้ำปูน้อยน้ำปูแต้ นี่มะขามเชื่อม
เอาแช่น้ำแข็งเลยเดี๋ยวมันจะนี่ละ
โอ้น้ำแข็งมาใส่ถัง
อ่า เออ
ใส่ตู้เย็นบ้าน
อ่ะไปอันนี้พักกลมก่อว่ะ
เออเออ มันมีสองถุงนะเธอเอาให้พ่อลงหมดเลยน้ำเอ
อะไร คนลวกให้หมด
มะขามนะ
เอาตู้เย็นคืนมาละ
นะ น้ำพริก
เอ
แยกน้ำพริกให้พ่อ
อเดี๋ยวแยกให้มีอีกใต้นี้ก็มีอีก
อะไรอ่ะ
ใต้นี้ก็มีเดี๋ยวก่อนโอเคเดี๋ยวทำกับข้าวกินกันเลย
จ้ะ ค่ะค่ะ
เหนื่อยแล้วขับรถทั้งวันแล้ว
ไฟกระพริบนิดหน่อยวิบวิบ
วูบวับวูบวับวิบวับวิบวับ
FC เอ โอเค
วัวหน้าบ้านนะเนี่ย หมึกหอม2 ตัว
ค่ะตัวใหญ่
เราก็จะ ย่างกินกันเฉยๆแหละไม่ต้องอะไรมากมาย
โอ้ลุงเด่นในกล้องบรรยากาศบ้านพ่อนี่สวยมากเลย
แสงสีนั่นนะ
ม่วงม่วงส้มส้ม
เขาไปดูแสงสีฟ้าที่ประเทศอะไรนะ แต่เราพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ เพื่อนพ่อมาก็มากินข้าวกัน
ค่ะ
พ่อกินหรือเปล่านะพ่อกินเบียร์แบบไม่เดียวนี่
มากิน
ย่างแล้วกัน ย่างแล้ว
เมื่อไรลูกชายจะหยุดสักที
ก็พ่อหยุดแล้วไง
อ่า
พ่อหยุดลูกก็ยังบริหารต่ออยู่บริหารธุรกิจต่อไม่เดี๋ยวพ่อจะขาดทุนเพราะพ่อทำมานานแล้วนะ
ลูกยัง เหรอ
กินมานานแล้วเลิก
ลูก
ขาดทุนนะ
ลูกก็สานต่อมานานแล้วนี่
ก็กินอายุ21
กินตั้งแต่อายุ21แล้วลูกกินตั้งแต่อะไร18
17ไม่ใช่
17
พ่อบอกพอแล้ว
ก็พักอะไร
อืมแต่ก็ดีนะ
ไม่ได้กำไรมั้งเนี่ยขาดทุนนั่นแหละพ่อ
แต่มารอบนี้พ่อหน้าใสนะอืม
ไม่ดื่มนานแล้ว เดี๋ยวย่างหมึกให้กินดีกว่ามันมีดำดำไหมอย่างเงี้ย
ปาดค่ะปาดเอากระดองออกหรือยัง
รอแล้วเขาทำให้ละ รอแล้ว ที่มันต้องใช้เขียงนะเดี๋ยวพี่จะหั่นแบบ
บัง
ขั้นเทพนะ ปาดอย่างงี้จึ๊ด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  คิดถึงตอนเราไปไหนนะเธอที่เราเอาแบบที่เราไป ไอจังหวัดอะไรนะ ที่เราเอามาซาซิมิกันเลยเนี่ยโหอร่อยมากเลยเนาะ
โอ้ไประยองค่ะ
ไม่ใช่ระยองไอ ประจวบอะ
ที่ไหน
บางสะพานน้อยอะจำได้ไหม
อ๋อจ้ะ
ปาด
ที่จริงอยากจะลงใต้ FC ค่ะจะไปหาพี่เคนแต่ว่า
เวลาเราไม่พอ
หนึ่งไม่พอแล้วก็ ช่วงภาคใต้ติดพายุด้วย
แต่ว่าไม่ใช่ว่าล้มเลิกนะ ก็วางแผนต่อ
ค่ะวางแผนต่อ
แต่วันที่นี้เรามาได้8-9 วันแต่ว่าเราจะไปต่ออยู่หลังจากนั้นเรายิงยาวอยู่
ค่ะ
นี่กับทำแบบบ้านๆนะ
ค่ะ
หั่นพอนี่แล้วก็เอา ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานก็ได้ใส่จะมีขมิ้นอะไรก็ใส่ได้
ค่ะ
ทำกินกันเล่นๆนี่แหละฮะเดี๋ยวทำหมึกแป๊บนึงเดี๋ยวย่างเลย กินกัน กินแบบทำแบบง่ายๆนะครัวบ้านทุ่งครับ ตัวใหญ่ๆเลย เด้งๆเลยแหละเธอ ผมอยากมีบ้านอยู่ใกล้ตลาดไทยมากเลยนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เนาะ อยากมีบ้านอยู่ใกล้ตลาดไทยอะของมันเยอะดี ไม่แพงด้วย โอ้ย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดผู้จัดการส่วนตัวตามมาให้ละ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะพี่น้องก็เก็บบรรยากาศ สบายๆชิวๆอยู่ที่ รังสิต โอเค
จ้ะ นึกว่าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อะไรนะ
นึกว่าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อุ่นๆอยู่ใกล้พัดลมดีอยู่
มันอุ่น
อุ่นๆคืนนี้เปิดแอร์ทั้งคืนเลย สุกแล้วนะ ปลาหมึกเราก็สดจริงถ้าไม่สดจริงนี่หัวมันหลุดแล้วนะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
แต่ละไทยเธอต้องก็มาดูใกล้ๆนะ สุกบ้างไม่สุกบ้างกันแหละเมื่อกี้พี่จะกินกับสดๆแบบไอ้ ซาซิมิเลยนะ นี่ก็โหดไปนะมา ตักไว้ก่อน เอากลางๆแล้วกัน สไตล์บาร์บีคิวไงกินประมาณอย่างนี้แหละมันจะอร่อย กินสไตล์การกินบาร์บีคิวเห็นไหม
อ่ะจิ้ม
กินไปนะ ว่ามีวาซาบิมันใส่ให้หน่อยโอ้โหใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ วงแหวนอันนี้กำไรเลยเธอเนี่ย เหมือนเป็นกำไรเลยไหม
ค่ะ
ไฟแรงไปหรือเปล่าเนี่ยเธอเหมือน เห็นเหรอ
เอาให้พ่อชิมด้วย
ผม
คำใหญ่
เอาบางหน่อยเดี๋ยวพ่อยังกินไม่ได้ จิ้มไหมเปล่า
ใหญ่แต่ว่า
ไง พ่อบอกเข้าปากผมได้ เนาะ
อืม อืม
หม้อเนาะ หม้อโยมสุกครับ
นั่งใกล้ๆ
อร่อยอยู่แต่ไม่สุกครับ
ไปย่างต่อค่ะ
อร่อย
ย่างครับเลย
มากรุงเทพตอนเช้าๆนี่ ดิ้นไม่ได้เลยนะ โรงเรียนนี่เหงื่อแตกซิกเลยครับเมื่อคืนเราปิดคลิปหรือยังเธอ เมื่อคืนนี้ภาพตัดไปไปอาบน้ำไปทำธุระส่วนตัวอะไรไม่รู้ก็มาหลับเปิดแอร์เย็นมากเมื่อคืนนี้
ไม่ได้ปิดคลิปนะกินข้าวกับพ่ออยู่ดีก็ไปเลย
ไปละ ไปแล้วป่ะ แต่ตอนเย็นถ้าไม่ติดงานอะไรเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ วันนี้เที่ยวที่จังหวัดปทุมธานีกันครับพี่น้อง
ไป
โอ้ เดี๋ยวให้ดูก่อน เหงื่อไหล ใส่เสื้อสีดำ วันนี้เสื้อครัวลุงเด่นออกงานใหญ่นะครับพี่น้องวันนี้ ดิ้นไม่ได้แล้วดิ้นปุ๊บเหงื่อไหลจุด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 เลยตรงนี้ เปียกหมดเปียกไหลลงคอเลยเหงื่อดูโอ้ ก็วันนี้ EP ต่อไปเราจะไปหากินของดีเมือง พ่อก็ไม่ว่างนะ เราจะไปหาเที่ยวแถวตัวเมืองปทุมก่อนเอาทุมยุทธยาครับหาร้านเด็ดๆร้านป่าอาหารป่าของปลาแม่น้ำกินกันก่อน
เดี๋ยวพ่อไปด้วยนะ
นะตอนเย็นถ้ามีโอกาสพอเดี๋ยวไปซื้อเนื้อมาอีกรอบหนึ่งเมื่อวานเจอเนื้อใสมาก เอามาก้อยแรงนี่แหละก้อยบ้างยำบ้างผ้าบ้างน้ำตกเสือร้องไห้จัดไปแบบเต็มๆครับ ไปละสำหรับ EP นี้ก็ยาวพอสมควรพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า EP ต่อไปจะไปไหนต่อรอติดตามเขามะม่วงเขาเยอะมากเลยเธอ
ใช่ใช่มะม่วงทำไมออกหน้านี้แล้วกำลังสุกด้วย มะม่วงอะไรไม่รู้
มะม่วงน้ำดอกไม้
อืม
โอ้โหเขาหาปลากันเนี่ยตอนน้ำท่วมเมื่อปี54นะแถวนี้นี่ น้ำท่วมครึ่งกำแพงนะ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่ EP หน้าเป็นกำลังใจในการเดินทางลุงเด่นกับลุงเด่น Family นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย